อยู่ตรงฟู้ด
เจอไหมลูก ลองหาดิแถวไหน
เขาบอกอยู่ตรงฟู้ดแล้วก็น่าจะตรงขอบขอบ
มัน เห็นแล้ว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 ไปทางทางขวาทางขวา
ทางขวา
เดี๋ยวขวานี่ครับ ตรงนี้เข้าไปเลยนี่
มีของมาลงเพียบเลยนะคะ จุดพิกัดเนี้ยคุณแม่จะบอกว่าจะอยู่ตรงชั้น เอ่อใต้ดินนะคะอยู่ชั้นเดียวกับ
ใกล้ บีทูเอส <coughs>
พี พี Game นะคะ แต่ตรงเนี้ยที่เขาจะวางไว้อะเป็นตรงฟู้ดนะคะ ฟู้ดคอร์ทนะคะ จะตั้งตู้เอาไว้ตรงข้างหลังตรง บี ทู เอส จุดสังเกต บี ทู เอส นะคะ มองเข้ามาแล้วจะเห็นตู้เรียงกันประมาณ สิบ กว่าตู้นะคะ เรากำลังเช็คอยู่ว่าเป็นของใคร ตกลงเช็คได้ไหมคะ รู้ว่าเป็นของใคร เขาบอกว่าเป็นของ พี พี Game นะคะ ฮะ เป็นของ พี พี Game เหรอคะ ใช่ เป็นของ พี พี Game นี่ไง เฮ้
ตู้เนี้ยน่าสนใจมากที่สุดเพราะมันไม่เหมือนตู้ปกติทั่วไปเลย
อันนี้ดูแปลกตาหน่อยเนาะ เหมือนตู้
ฮะ
อัน อันนี้เหมือนตู้อิเล็กทรอนิกส์อะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะ เหมือนที่เราดูหนังพวกแบบว่าแนวไซไฟเนาะ
ทรอน ทรอน
อ๋อใช่
เป๊ปป้า พิคต่อ
อันนี้ตู้เล็กนะสำหรับเด็กๆเนาะ
ถ้าเป็นหนูก็ถูกแล้วว่า คิดว่าได้ไหม
ฮะ ปาว่าลงนิดนึง อ่ะหนูดูเอาปาว่าประมาณเนี้ย
หนูว่าได้แล้ว
เอ้ย
ฮะ ได้แล้ว เหรียญเดียวเองอะ ขาดีมากเลย อย่าลืมนะคะทุกคนมาแวะทานข้าวเราแวะเล่นได้เลยนะคะ น้องแอมเช็คตู้ให้แล้วนะคะ โอเค ตอนนี้เขากำลังส่องอยู่แม่ให้งบน้องไป ไปร้อยบาทนะคะ ดูซิน้องได้กี่ตัวนะคะ แล้วก็ให้ภาพโชว์ไปเลยว่าว่าน่าเล่นแค่ไหนเนาะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวน้องจะเล่นตัวโน้น
อ้าว ถ้าถ้าคีบตัวนี้ได้ขอนะ
ก็ได้ เฮ้ยหนูหนูไม่น่าสูงเกินไป
ไม่น่าสูง
ทำไมตัวสูงก็มีปัญหาเหรอลูก มันเป็นตู้แบบมินิไง
อ่า
สำหรับเด็ก
มันมีค้างอยู่ตรงนี้แล้วสิ มันไม่สไลด์
ต้องเล็งต่ำกว่านิดนึง คิดว่าจะได้ไหมคะเนี่ย Wonder Woman
ถ้าได้ก็ดี
ปั้มมาตั้งแต่ตัวเล็กจนนี่เหลือแค่พวงกุญแจแล้วนะคะ
ตะแคงข้างสวยอยู่
ใช่ Peppa Pig ตะแคงเงี้ยสบายมาก เล็งดีๆน่าจะได้
แบบนี้แหละ
อ่าคิดว่าได้ก็เอาค่ะ งับเอ้ย
เยอะ
โอ้
สาวเก่ง
พอได้แล้ว
วันเด็กวันเด็กวันเด็กวันวันที่สิบสองใช่ไหมเด็กๆก็มาเล่นกันได้เลยนะคะ พาคุณพ่อคุณแม่มาทานข้าวแล้วหนูก็ขอเหรียญสิบคุณพ่อคุณแม่เล่น เพราะว่าที่นี่ใช้ตู้เป็นโทเค็นนะคะ อย่าลืมมีจุดแลกเหรียญเพราะเหรียญสิบใช้ไม่ได้ต้องใช้เหรียญโทเค็นโอเคนะคะ
น่าจะได้แล้วล่ะ ครับ เอ้ย เกือบสวย เกือบสวย
ติด ได้แล้ว
อ๋อติด มันไม่กิ้งลงไปเนาะ มันติดตรงนี้
เอาละค่ะ คุณแม่ให้น้องไปหนึ่งร้อยบาทสิบเหรียญโทเค็นน้องได้กี่ตัวคะ
ค่ะ ได้สามตัวค่ะ แต่หนูไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่
ไม่ปลื้มทำไมใครทำอะไรขัดใจอะคะ
เปล่าส่วนสูงของตู้นี่แหละ
โอ้ยเป็นปัญหาของส่วนสูงน้องเองค่ะ
ที่หยอดเหรียญมันต่ำเกินไปแล้วหนูก็สูงมาก แล้วพอตู้สูงๆปุ๊บโอ้โหหนูก็ต้องเขย่งเลย
โอ้อันนี้ไม่แม่มองแล้วไม่ค่อยเป็นปัญหาคือเหมาะสำหรับเอางี้เป็นตู้มินิค่ะคือเหมาะสำหรับคนคนชอบคีบของน่ารักแบบเด็กๆอะนะคะเวลาคีบก็ต้องมองอะไรเงี้ยเอ่อก็ไม่เป็นปัญหาเหมาะอาจจะเป็นปัญหาสำหรับคนอ้วนไง
เด็กๆ
เอาแม่
เฮ้ยอะไรอะติดพุงไงคะงอตัวยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นตู้แบบมินินะคะแบบน่ารักๆแล้วก็มีตู้รุ่นเก่าถ้าใครไม่เคยเล่นตู้เก่าแนะนำมาเล่นตู้นี้เลยน้องแอมไม่เคยเล่นงงเลยงงง
ค่ะ ต้องรีบ ต้องรีบต้องรีบ ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ตอนนี้
ก็ วันนี้นะคะมาคลิปที่เอ่อ Fashion Island ค่ะ
เอ้า
ซึ่ง
บางคนดูแล้วลืมกด กด Subscribe อ่ะอย่าลืมบอกนะคะ
อ๋อ อย่าลืมกด subscribe
บางทีดูเสร็จแล้วลืมกด Subscribe บางทีดูไม่ถึงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ช่วยกด Subscribe กันไว้ก่อนนะคะ โอเค
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ไปที่แฟนเพจแอม
ค่ะ
Channel ด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้มาคลิปที่ Fashion Island ว่าแต่ร้านอะไร
ร้าน อันนี้
พี พี เกมไง
พี พีเกมค่ะอยู่ตรงฝั่งฟู้ดนะ
อ๋อพี่เกม
ฟู้ดคอร์ท
ค่ะ
ฝั่งบีทูเอส
นะคะ ตรงฝั่ง บี ทู เอส หน้าเลย
บี ที เอส บี ที เอสอ๋อ
บี ทู เอสอ่า พอคีบเสร็จแล้วก็ทานข้าวได้เลย
ค่ะ
นะคะ ฟู้ดที่นี่อาหารอร่อย โอเค
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย สวัสดี